สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kafae สีเข้ม Channel ไปตลาดเกษตรมานะคะ เมื่อเช้า ก็ได้ผักได้ผลไม้มานิดหน่อยนะคะ จะมานำเสนอมะไฟนะคะ มีมะไฟ มีมะนาว แล้วก็มีพริกนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ตลาดเกษตร จะเป็นเกษตรกรนำมาขายที่หน้าศาลากลางนะคะ อันนี้มะไฟช่อนี้ก็ราคา5บาทนะคะ ไม่แพงค่ะ แล้วก็จะมีมะระค่ะ มะระก็5บาทนะคะ คือไม่เคยเห็นมะระลูกใหญ่ มะระขี้นกที่ว่าลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่ก็5บาทค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาว5บาทค่ะ พริกสดก็5บาทค่ะ ก็จะมีอีกอย่างนึงก็จะมีพริกสด5บาทนะคะ ก็จะมีมะเขือพวง มะเขือพวงก็5บาทค่ะ ตลาดเกษตรก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นผักผลไม้ที่ชาวบ้านปลูกเองนะคะ แล้วก็นำมาขาย ก็มีอยู่เยอะ